เพราะฉะนั้นก็ เป็นสิ่งที่ ท่านทั้งหลาย ได้เข้ามา ในการที่จะ ช่วย สนับสนุน คณะสงฆ์ ผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติ เรียน ครุศาสตร์สมาธินะรุ่นที่6นะซึ่งก็ท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ ก็มี ครอบครัวโลกเกียรติคุณและญาติพี่น้อง ตลอดถึงร้านชมจันทร์ แล้วก็ป้ายุ้ยลุงศักดิ์ตลอดถึงลุงสมเจต แล้วก็ คณะ ชาวบ้านห้วยน้ำเย็นตลอดถึง ชาวบ้านใกล้เรือนเคียง ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุพร้อมๆกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ ก็ ท่านทั้งหลาย วันนี้ก็มี คณะญาติโยม ร่วมทำบุญเป็นประจำนะครับ ซึ่งก็ ต้องขออนุโมทนา นางสาวสิริพันธ์ มูลจำปานะครับก็อุทิศ ให้แก่คุณแม่ พันงาม มูลจำปาแล้วก็เจ้ากรรมนายเวร รายนาม ที่ร่วมทำบุญ เป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ประจำวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 ก็มีรายนามดังนี้ มูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพหลวงพ่อวิริยัง ทำบุญ ร่วมถวายภัตตาหาร 10,000 บาท คุณประเทือง คุณหทัยทิพย์ หอมหวนพร้อมครอบครัว ร้านสีเจริญหลังคาเหล็ก ทิพย์เจริญคอนกรีต จังหวัดอุดรธานี 1,000 บาท คุณยศวีปินดศรีวัฒน์นะ88 บาท นายธนวัฒน์คุณอุไรวรรณกิติบรรพชา 268 บาท คุณบังออน คงอยู่นะ100 บาท คุณมยุรีวสินานุกร นะ500 บาท คุณทิวาพิมพ์บุตร 100 บาท คุณสุภาพร ศรีหาเลิศ 100 บาท คุณนิรนุช ศรีสงคราม 100 บาท แล้วก็คุณอนันต์ 10 บาท นายสิทธิโชค ฤทธิเดชนะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 รวม 500 บาท นางสาว คันธยาวัน สัมพันธ์ยุทธ 2,500 บาท แล้วก็มี พระครูธรรมพานโกวิท นะพระ อาจารย์พานุกรธรรมุตตโล นะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล แล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดธรรมมงคล ถวายค่าภัตตาหาร จำนวนเงิน 30,000 บาท นี่สิ่งที่ท่านทั้งหลาย ได้เข้ามาในร่วมในการสนับสนุน ในครั้งนี้ทุกท่านก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง สาธุ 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 อนุโมทามิ สิ่งที่ท่านเห็น ล้วนที่จะ เป็นผลผลิต คำว่าผลผลิตก็คือ สิ่งที่เรากำลังปลูก ปลูกอะไร ปลูกจิต ปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้น ทั้งในพระภิกษุสงฆ์ก็ดี ทั้งฆราวาสก็ดี ญาติโยมทั้งหลาย เราหาโอกาสอย่างนี้ยาก นะที่มีพระสงฆ์100 กว่ารูป มาช่วยกัน เผยแผ่ มาช่วยกันเอาความรู้ ตามหลักสูตรพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในเรื่องของครุศาสมาธิ ซึ่งปัจจุบันนั้น เรื่องจิตเรื่องใจนั้นเป็นเรื่องสำคัญ นะพระสงฆ์เหล่านี้ ล้วนที่จะ อยู่ในสมรภูมิ สมรภูมิในที่นี้ไม่ได้จับปืน จับมีดจับไม้ แต่สมรภูมินี้ก็คือการเอาชนะใจตนเอง เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นจิตใจของคนเรานั้น ถ้าเรานั้น ไม่มีความแข็งแกร่งพอ หรือต่อสู้อุปสรรค อันที่จะเป็นภัยภายนอก คำว่าภัยในที่นี้ก็คือ ภัยเกิดจาก อารมณ์ต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องความโลภ ความโกรธ ความหลง เรียกว่าอารมณ์ความโลภ นั้นเป็นสิ่งที่ ทุกคนมี แต่ทำอย่างไร เรานั้นสามารถที่จะเข้าไปจัดการในอารมณ์นั้นให้มันเบาบางลงได้ นะเราปฏิเสธไม่ได้ สิ่งเหล่านี้มันจะอยู่กับเรา นะเมื่อเรากำราบมันลงไปนิดเดียว สักพักมันก็ขึ้นมาใหม่ นะ โดยเฉพาะความโลภความโกรธความหลง นะอย่าไปโกรธอย่าไปหลง ถ้าเรารู้ว่ามันโกรธทำอย่างไรความโกรธนั้นให้เบาบางลง ก็หาวิธี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อพระสงฆ์ก็ดีต่อฆราวาสก็ดี เรานั้นอยู่ใน สมรภูมิ เพื่อที่จะเอาชนะใจตนเองให้ดีที่สุด ให้สำคัญที่สุด ใจเป็นเรื่องสำคัญใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าใจสั่งอะไรมาเนี่ยกายนั้นถ้าเราไม่ควบคุมดีๆไม่มีสติไม่มีปัญญาย่อมที่จะเกิดผลร้ายต่อตัวเราและบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ท่านที่ได้มาร่วมกันในครั้งนี้ก็เป็นกองกำลังก็เรียกว่ากองหนุน กองหนุนอะไรกองหนุนที่จะช่วยให้พระคุณเจ้านั้น ได้ สำเร็จในการที่จะบรรลุในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ นะ ตามหลักสูตรที่ได้เรียน ปัจจุบันนี้ พระสงฆ์ก็ได้เดินทางมาก็เรียกว่าเกือบครึ่ง นะเกือบว่าครึ่งเดือนแล้ว นะในระหว่างนี้เป็นอยู่ก็เรียกความเป็นอยู่ความเป็นตายเพราะอะไร เพราะใจถ้าเรานั้น ผู้ปฏิบัติแล้ว เกิดความย่อหย่อน เกิดความท้อถอย สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่ากิเลสมันเข้ามาควบคุมเรา ถ้าเราเอาชนะมันได้ นะเราก็สามารถที่จะ ดำรงไว้ซึ่งการประพฤติปฏิบัติ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้ช่วยมาเป็นกองกำลังกองหนุนให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นร่างกายของพระสงฆ์ก็ต้องอาศัยข้าวปลาอาหารน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงกำลังกาย และเมื่อมีกำลังกายเพียงพอแล้วกำลังใจก็ยิ่งจะ สามารถที่จะ ต่อสู้กับกิเลสต่อสู้กับอศัตรู กิเลสศัตรูก็คืออารมณ์นั่นเอง อารมณ์ต่างๆที่มัน อยู่หรือที่มันเข้ามาจับตนเรานั้น ให้เกิดความเสียหายได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พระคุณเจ้าทุกท่านทุกรูปที่มาอยู่ตรงนี้ นะท่านอยู่ในสมรภูมิที่ ต้องเขาเรียกว่า บัญญัติในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้จิตของตนเองนั้น หลุดพ้นจาก อบายภูมิหลุดพ้นจากกองกิเลสหลุดพ้นจาก เขาเรียกว่าอารมณ์ที่มันจะเข้ามาทำร้าย นะในตัวของ ผู้ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นฆราวาสดีไม่ว่าจะเป็นญาติโยมก็ดีสิ่งเหล่านี้ เมื่อเกิดขึ้นกับใครแล้วย่อมที่จะเกิดความทุกข์เพราะอะไรเพราะอารมณ์นั้น ถ้าอารมณ์เบาๆหน่อยก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าอารมณ์แรงนะย่อมที่จะทำลายล้างผลาญได้ไม่ว่าจะตนเองไม่ว่าจะเป็นพระก็ดีไม่ว่าจะเป็นญาติโยมก็ดีกิเลสนี้มันสามารถล้างผลาญได้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนไฟชนิดหนึ่งที่มันเร่าร้อนทำให้คนนั้น สามารถที่จะพังทลายลงไปได้เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ญาติโยมเห็นอยู่ตรงนี้พระสงฆ์นั้น ท่าน ก็เรียกว่าสามารถที่จะ บรรเทา นะก็เรียกว่าสามารถบรรเทา อารมณ์ที่มัน ก่อให้เกิดความเสียหายนั้นได้ นะนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้น ท่านได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติ แล้วก็เรียนรู้หลักสูตรเหล่านี้เพื่อที่จะ ตัวท่านแล้วก็เพื่อที่จะเผยแผ่ไป ในสถานที่ต่างๆความรู้ที่ท่านได้เรียนจากตรงนี้อย่างน้อย ท่านก็สามารถรักษากายรักษาใจท่านเป็นเบื้องต้น นะอันดับต่อไปก็คืออันจะเป็นในเรื่องของการ ช่วยผู้อื่นให้หลุดพ้น จากการที่จะ ขจัดอารมณ์ต่างๆให้หมดไปเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราทั้งหลายพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ท่านได้ประพฤติปฏิบัตินะบางทีเราเคยเห็นนะญาติโยม นะไปสร้างเขาเรียกว่า ศรัทธานั้น หาแต่พระเถระก็เรียกว่าพระดังๆวิ่งเข้าไปหาเดินเข้าไปหา ทั้งที่พระเราที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ซึ่งก็เป็นผู้ที่มีประพฤติปฏิบัติสุปฏิปันโนอยู่แล้วนะเราไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนสร้างพระด้วยมือของเราเอง การสร้างพระก็คือการที่เราให้การสนับสนุนดูแลในเรื่องของภัตตาหารก็ดีในเรื่องของความสะดวกสบายเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์นั้นท่านได้ไม่วิตกกังวลในเรื่องของภัตตาหาร สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นกองบุญที่ใหญ่ที่สุดนะเราไม่ต้องไปเดินวิ่งไปจังหวัดนี้วิ่งไปจังหวัดนั้น นะเราอยู่ตรงนี้เนี่ย เรารวมแล้วเราเห็นแล้วคณะสงฆ์ผู้ที่ปฏิบัติภายใน 49 วันนี้ย่อมที่จะเกิดบุญเกิดกุศลอย่างยิ่งใหญ่ เพราะว่า ท่านเหล่านั้นประพฤติปฏิบัติ ในการที่จะดูแลจิตของท่านดูใจของท่าน นะเข้าถึงในเรื่องของอารมณ์เมื่อรู้เมื่อเห็นเมื่อเข้าไปสัมผัสนั่นคือสิ่งที่ก็เรียกว่าเกิดปัญญาเกิดขึ้น เมื่อเรามีสติมีปัญญาย่อมที่จะแก้ไขในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ย่อมที่จะดำเนินชีวิตในตัวของท่านได้ตลอดถึงคณะสงฆ์ก็ดีพระภิกษุสงฆ์ก็ดีหรือ ของเขาเรียกว่าญาติโยมก็ดีเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นนะเขาเรียกว่าเป็นบุญอันที่เราท่านทั้งหลาย ที่ได้เดินทางมาสู่วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม ที่แห่งนี้ถือว่าเป็นที่แสวงบุญหรือเป็นที่เขาเรียกว่าการ ส่งเสริม สนับสนุนขยายงานครุศาสมาธิขยายงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ ในไปสู่ในก็เรียกว่าสถานที่ต่างๆเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นภาระร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นฆราวาสก็ดีก็เรียกว่า กำลังเหล่านี้ เป็นการ อนุรักษ์หรือเป็นการ เชิดชูหรือเป็นการ ทำให้เกิด ความยั่งยืนในพระพุทธศาสนาของเราได้นั้น สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น นะประการในเรื่องของ ผู้ปฏิบัตินะครับ สำหรับ การปฏิบัตินั้นบางครั้ง มันเข้าสู่ในเรื่องของภาวะกำลังต่อสู้กันอยู่ระหว่างจิตกำลังก็เรียกว่าจิต หรือ มาร นะระหว่างนี้ก็เรียกว่ามันจะเกิดความเบื่อหน่ายนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้กับ คณะพระภิกษุผู้ที่มาอบรมบางครั้งเมื่อถึงจุดใดจุดหนึ่ง คำว่าความขี้เกียจมันจะเกิดขึ้นในใจ ไอ้ตัวนี้แหละเป็นตัวขวาง กั้นความเจริญของจิตเพราะอะไรเพราะ มันกำลังจะเข้ามาแบบเงียบๆเข้ามาเงียบๆเพราะอะไรเรากำลังเข้าสู่ภาวะในเรื่องของอารมณ์ ภาวะในเรื่องของจิต สิ่งเหล่านี้มันก็ค่อยแฝงเข้ามา ไม่ต้องทำก็ได้หรอกพรุ่งนี้มะรืนนี้ เราสามารถทำได้ นะอันนี้อันตราย เพราะฉะนั้นอยู่ในภาวะเขาเรียกว่าอารมณ์อารมณ์มันมีอยู่สองประเภท นะอารมณ์หนึ่งเขาเรียกว่าอารมณ์หยาบ นะท่านกำจัดมันลงได้แล้วทุกวันนี้นะ เพราะอะไรเรากำราบมันลงไปแล้ว แต่อารมณ์ที่สองก็เรียกว่าอารมณ์ละเอียดไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวอันตรายที่สุดเพราะอะไรเพราะมันล่อให้เราเข้าใจว่า เราเอามันอยู่หมัดจริงๆแล้วไม่ใช่ มันกำลังฝังอยู่ในใจของเรา เมื่อใดเราเผลอวันนั้นแหละ อารมณ์ตัวนี้เนี่ยมันก็ค่อยโผล่ขึ้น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  แล้วเป็นจุดดำแล้วก็ใหญ่ นะ เพราะฉะนั้นสองอารมณ์นี้ให้ระวังให้ดี อยู่ในห้วงแห่งการ เข้าด้ายเข้าเข็มพูดง่ายๆเราสู้กับมันมันสู้กับเรา แต่ว่าอารมณ์ต่างๆนะ มันฝ่อลงเคยท่านเคยเห็นไหม เวลาน้ำเนี่ยเราไปตั้งไว้เนี่ย มันใส เวลาตั้งไว้นานๆเข้าไอ้ตะกอนมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น เมื่อใดเราเอามือไปหรือเอาไม้ไปแกว่ง ไอ้ตะกอนตัวนี้มันจะ ฟุ้งกระจายขึ้นมา จิตของเราก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจ ว่าเรานี้ได้รับความสุข เรานี้ได้ความปิติเรานี้ได้ความสำเร็จจริงๆแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นแค่เปลือกนอก ความจุดประสงค์จริงๆของการทำสมาธิคือการสะสมพลังจิตเท่านั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพูดในเรื่องนี้ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีก ส่วนในเรื่องความสุขความปิติความสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นเพียงแค่รสชาติอยากให้เราไปชิมแค่นั้นนั่นเอง ก็เรียกว่า เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง นะอันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าการสะสมพลังจิตแค่อันเดียวเท่านั้น เมื่อท่านได้ฟังคำบรรยายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจะย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกว่าการทำสมาธินั้นคือการสะสมพลังจิตให้มากๆเมื่อมีความก็เรียกว่าเมื่อมีพลังจิตเพียงพอแล้วมีพลังงานเพียงพอแล้วสิ่งเหล่านั้นแปลงออกไปใช้ได้ แปลงออกไปใช้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทุกท่านทุกคนนะให้ระวังให้ดีอยู่ในห้วงแห่งการสู้รบกันระหว่างสมรภูมิ เราไม่ต้องไปจับมีดจับไม้จับอะไรเราเอาแค่พุทโธเท่านั้น เอาพุทโธเป็นอาวุธ เอาพุทโธไปกำราบ เอาพุทโธไปทำลาย สิ่งที่เรียกว่าความโลภความโกรธความหลงสิ่งเหล่านี้พุทโธเท่านั้นคำบริกรรมเท่านั้น เป็นหนทางที่จะ ให้เกิด ความสุขได้ให้เกิดสมาธิได้ให้เกิดก็เรียกว่าพลังจิตได้ นะสิ่งเหล่านี้ทุกท่านทุกคนนั้น เข้ามาสู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่า หัวเลี้ยวหัวต่อ คือเขาเรียกว่า อะไรที่มันจะงัดมาสู้กับเราได้มันก็งัด อย่าลืมนะว่า เรานี่พัฒนาเรื่องสมาธิพัฒนาพุทโธไปได้ อารมณ์มันก็พัฒนาได้ตามเหมือนกัน นะอารมณ์มันก็มีการพัฒนาไปตาม นะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับพระภิกษุสงฆ์เราอย่านิ่งนอนใจว่าเรานั้นเอามันอยู่ ความเป็นจริงแล้วมันนอนนิ่งสงบอยู่ รอวันที่มันจะประทุขึ้นมานะเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติอยู่ในขั้นที่จะเรียกว่า จะต้อง เข้าใจ หรือเขาเรียกว่าจะต้อง ให้รู้ทันต่ออารมณ์นั้นเมื่อรู้แล้ว สิ่งไหนดีเราหยิบมาใช้สิ่งไหนไม่ดีเราก็วางมันทิ้งไป เพราะฉะนั้น ให้เกิดประโยชน์อย่างนี้นะ สิ่งเหล่านี้ก็จะ เป็นผลสำเร็จต่อ ท่านแล้วก็ บุคคลอื่น นะเพราะฉะนั้นท่านเป็นเนื้อนาบุญของ คณะญาติโยม ผมอาจจะเข้าใจว่าท่านนั้น มาหลายที่หลายทางการประพฤติปฏิบัติย่อมที่จะมีความแตกต่างกันไป แต่ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญว่าปัจจุบันนี้ เรา กำลังทำอะไร กำลังศึกษากำลังเรียน แล้วก็เข้าใจในเรื่องของปัญหาเข้าใจในเรื่องของอารมณ์เมื่อเราตามรู้ตามคิดตามอารมณ์ให้ทันเราก็สามารถที่จะจัดการปัญหานั้นได้เพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนาคณะ พระภิกษุสงฆ์และก็คณะญาติโยมทั้งหลาย ที่ช่วยกัน สนับสนุนส่งเสริมพระพุทธศาสนาของเราให้อยู่ได้ ก็ด้วยอาศัย ญาติโยมอาศัยพระภิกษุสงฆ์เพราะฉะนั้นเฉพาะพระภิกษุสงฆ์อย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีกองกำลัง ผู้ที่จะส่งเสบียงส่งอาหารทำให้ พูดง่ายๆว่าเราพระภิกษุสงฆ์นี่คือเป็นกองหน้าญาติโยมนั้นเป็นกองหลังกองหนุนให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ขอทุกท่าน สำเร็จ ในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดขึ้น นะอันดับต่อไปก็คงที่จะ ให้พร หมดแล้วเนาะ สายตาไม่ดีเขาเอาไปหมดแล้ว รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยเตชะสามด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งคุณงามความดี บารมีธรรมในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรและอานุภาพแห่งการประพฤติปฏิบัติของหมู่สงฆ์ทั้งปวง จงมาเป็นมหันติเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลายจงมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรม นำมาซึ่งความสุขแก่ท่านครอบครัวสังคมและสายงานของท่านและไซ ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ ในที่สุด ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติ
ระโส ยะถา
สัพพิติโยวิวาชันโด สัพพะโรโควินัสตุ มาเตภววันดารายโยสุขิติขายุโกภวะ สัพพิติโยวิวาจันโดสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันดารายโยสุขิติขายุโกภวะ สัพพิติโยวิวาจันโดสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันดารายโยสุขิติขายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโดปรโดทิโร วันนาโดปฏิภาณโด โสกาสดาตเมดาเวสุขังโสอธิกาจติอายุงตตวาปรังวันนังสุขังจะปฏิภาณโด เตกายุยาสวะหุนเตยาตายาโตภวจติติภวตุสัพพมังคารังราคันตุ
สัพพเทวตา สัพ
พพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต ปฏิสังขายโยนิโส
ปินต
ปะทังปฏิเสวามิเนวดวายนามาดายนามันดนายนาวิปุสนาย ยาวะเทวะอิมาสกายสัทธิติยายาปนายาวิหิสุภารติยาพระมจริยานุกหายา อิติปุรานัญญเวทนังปฏิอังคามินาวัญจเวทนังนาอุปเทสามิ ยาตาราจเมภเวสติอนาวัจตาจะปาสวิหารโรจาติ สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ
ยถาสุขังปริภุญชถะภัตตาหารทั้งปวง อันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอให้ท่านทั้งหลาย จงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อม และยังประโยชน์ตนและยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เทอญ
สาธุ
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธา สาธุชนทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ครับทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ จำในนามวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโร ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาในคณะเจ้าภาพออกตนสาธุชนทุกๆท่านนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะในเช้าวันนี้ทุกๆท่านนะครับในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธาทุกท่าน ร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ